ข่าวประค่ำแมนเชสเตอร์ประจำวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์เด็ดเย็นนี้ขอเสนอเอาละยังไงน่าเสียดายอยู่นะ เมื่อม้าลายหวังจะรวบโอซีเมนและก็โจนารีช่วงซัมเมอร์นี้ ผีจะว่ายังไง เมื่องานนี้การโชว์แมคคาโต้สื่อดังของอิตาลีรายงานข่าวเลยว่าจูเวนตุสหวังจะได้ตัววิกเตอร์โอซีเมนและก็ซานโดโตนารีเสริมทีมหลังจบฤดูกาลนี้ หากว่าทีมสามารถปล่อยดูซานวราฮวิชกับหน้าของอันเดรสคัมเบรโซออกจากทางทีมได้ โดยกันนี้บรรลัยทุ่มเงินมหาศาลในการเสริมความแข็งแกร่งในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาโดยจะเป็นทางด้านของทั้งดักราสรุย มิเคเรจิกรอกิริโอ เกรเฟรตุเกเฟรนจูรามฮวนสกาบรัก ปีแอร์กาบรูลู นิโก้คอนซาเรช ฟรานซิสโกคอนเซซาลและก็เชิญคอฟไมเนอร์รวมไปถึงยืมบรักดานโกโรบูอานีเรนโตไวซาและก็บรอยส์เคอรี่พร้อมกับออปชั่นซื้อขาดในช่วงตลาดหน้าหนาวที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามจากการรายงานของสื่อแดนรองเท้าบูทระบุเลยนะว่าจูเวนตุสยังมองหาการเสริมความแข็งแกร่งเพิ่มเติมเพื่อจะสู้ศึกทั้งในประเทศและก็บอลยุโรปโดยที่ล็อกเป้าไปที่โอซิเมนกองหน้าของนาโปลีซึ่งก็จะมีการเจรจากันอีกครั้งเนื่องจากว่ามีค่าสัญญาที่จะใช้ได้กับสโมสรนอกจากหน้าของอิตาลีในครั้งนี้เท่านั้นและก็โจนารีมิดฟิลด์นิวคาสเซิลในครั้งนี้โดยขณะเดียวกันมีข่าวบอกว่าวราโฮวิชนั้นยืมนะฮะเตรียมจะย้ายออกจากด้านของทีมหลังตกอยู่ในสถานการณ์ตัวสำรองในทีมของเชียโกม็อกสตาร์รวมไปถึงสัญญาที่จะหมดลงในช่วงซัมเมอร์ สองพันยี่สิบหก ในขณะที่คัมเบียโซได้รับความสนใจจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่มีการรายงานข่าวว่าเป๊ปกาเดียโอลาอยากได้ไปร่วมทีมมากเลยนะฮะและก็มีการยื่นข้อเสนอจำนวนประมาณ ห้าสิบห้า ล้านปอนด์แต่ว่าโดนปฏิเสธไปในครั้งนี้ซะอย่างนั้นเป็นว่างานนี้ต้องมาดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ เอาละไงควีนเนื้อหอมปืนไก่ผีจับตาพร้อมที่จะดึงไปร่วมทีมเมื่องานนี้ทางด้านของมอยส์คีนกองหน้าตัวเก่งของฟิออริจิน่าได้รับความสนใจจากคณะของอาร์เซนอลสเปอร์และก็แมนยูสามทีมดังของพรีเมียร์ลีกอังกฤษหลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในขณะนี้โดยแข้งวัยสิบแปดรายนี้กำลังอยู่ในช่วงที่เล่นด้วยความมั่นใจโดยในช่วงซีซั่นนี้ทำลายสถิติการยิงประตูสูงสุดของเซเรียอาหลังกดไปแล้วมากถึง สิบห้า ประตูจากทั้งหมด ยี่สิบสอง เกมในช่วงซีซั่นนี้โดยล่าสุดนั้นเพิ่งจะซัดไป สอง ประตูใส่อินเตอร์มิลานในเกมที่ทีมชนะไป สามต่อศูนย์ จากการรายงานของทุตโต้สปอร์ตระบุว่าทั้งปืนใหญ่และก็ไก่เดือทองนั้นจับตากองหน้าทีมชาติอิตาลี รายนี้เป็นพิเศษและก็มีความเป็นไปได้ที่จะทุ่มเงินในการคว้าตัวมาร่วมทีมหลังจบฤดูกาลนี้โดยการรายงานข่าวยังเสริมอีกนะว่าสเปอร์มีการส่งแมวมองอยู่ไปที่แดนรองเท้าบูชนะฮะเพื่อจะชมเกมเกมที่โมงมหาการจะไปเยือนอินเตอร์มิลานในช่วงวันจันทร์นี้โดยปัจจุบันคีนเน้นรั้งอันดับที่สองในตำแหน่งดาวยิงสูงสุดของเซเรียอาในช่วงซีซั่นนี้ที่จำนวน สิบห้า ประตูตามหลังบัชโอเรติกีของอาตาลันตาที่ทำไปแล้วมากถึง ยี่สิบ ประตูในครั้งนี้นั่นเองครับ เป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะครับผมว่าจะเป็นเช่นไรงานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงอยากได้มากเลยนะเมื่อแมนยูเลือกแล้วเป้าหมายในการเสริมทัพซัมเมอร์นี้ส่งแมวมองติดตามอย่างใกล้ชิด โดยงานนี้คนที่อยากได้มากนะครับแมนยูเลือกแล้วนะเมื่อเป้าหมายเสริมทัพซัมเมอร์นี้ส่งแมวมองไปติดตามดูฟอร์มอย่างใกล้ชิดในครั้งนี้เมื่อบริคอร์ดสื่อดังของโปรตุเกสรายงานข่าวว่าแมนยูทีมชั้นนำในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษมีแผนที่จะคว้าตัวโจวานนี่ เควนสตาปีกดาวรุ่งวัย สิบเจ็ด ปีจากสปอร์ติ้งลิสบอนมาเสริมทัพตลาดนักเตะช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้โดยโจวานนี่ เควนด้าเนี่ยมีข่าวผูกพันกับแมนยูมาตลอดนับตั้งแต่ที่โรเบน อาโมริมตัดสินใจอำลาสปอร์ติ้งลิสบอนมาเป็นผู้จัดการทีมแมนยูต่อจากการนั่งของเอริกเทนฮากเมื่อเดือนพฤศจิกายนและก็ดูเหมือนว่าปีศาจแดงเองนั้นจะเอาจริงเอาจังกับดีลนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วยล่าสุดแหล่งข่าวระบุนะว่าแมนยูนั้นส่งแมวมองมาติดตามฟอร์มการเล่นของโจวานนี่ เควนสตาในเกมลีกสูงสุดของโปรตุเกสบุกไปเสมอ เอฟ ซี เปอร์โต้ หนึ่งต่อหนึ่ง เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาซึ่งเจ้าหนูวัย สิบเจ็ด ปีรายนี้ก็โชว์ฟอร์มให้ได้ได้เห็นนะฮะทำแอสซิสต์ให้กับอีวาน เฟรชเนดายิงประตูขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์นาทีที่ สี่สิบสอง ในขณะนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วยโดยการรายงานข่าวยังบอกอีกด้วยว่าแมวมองของแมนยูจะยังคงอยู่ดูผลงานของจิโอวานนี่ เควนต้าอย่างต่อเนื่องในช่วงเกมที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบเพลย์ออฟนัดแรกที่จะเปิดบ้านพบกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์คืนวันอังคารที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นี้ในขณะนี้เลยก็แล้วกันโดยก่อนหน้านี้เคยมีการรายงานข่าวว่าแมนยูได้บรรลุข้อตกลงล่วงหน้ากับสปอร์ติ้งลิสบอนในการคว้าโจวานนี่ เควนสตามาร่วมทัพงานนี้ในช่วงซัมเมอร์นี้ด้วยค่าตัวประมาณ ห้าสิบ ล้านปอนด์หรือประมาณ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านบาทเป็นที่เรียบร้อยแต่ว่ายังคงไม่มีการประกาศยืนยันอย่างเป็นทางการในครั้งนี้โจวานนี่ เควนด้าซึ่งริมเส้น ซึ่งเล่นริมเส้นทางฝั่งขวานะฮะถือว่าเป็นดาวรุ่งที่น่าจับตามองหลังจากที่เพิ่งขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ของสปอร์ติ้งลิสบอนในฤดูกาลนี้และก็เป็นนักเตะที่อายุน้อยที่สุดของสโมสรที่เรียกว่ายิงประตูได้ด้วยวัยเพียงแค่ เจ็ด ปีกับอีก เก้าสิบห้า วันลงเล่นไปแล้วมากถึง สามสิบหก นัดทำไป สอง ประตูกับอีก เจ็ด แอสซิสต์และก็ยังคุ้นเคยกับระบบวิงแบ็กที่บริเวณอมริมคนนี้ถนัดอีกด้วยครับแต่ผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อารันยังไงหนักกว่าคีน เจิดบัตรันซะอีกเมื่ออดีตกองกลางแมนยูเปิดเผยชื่อนักเตะที่รับมือยากที่สุดในเวลานี้ โดยกันนี้พออินอดีตกองกลางของฝั่งแมนยูเองแล้วก็ลิเวอร์พูลเองนั้นเปิดเผยอดีตดาวเตะเชลซีคนหนึ่งที่แกร่งกว่ารอยคีน สตีเวนเจอราร์ดและก็ปราชิกวิเอราซึ่งพออินช์อดีตกองกลางของฝั่งแมนยูและก็ลิเวอร์พูลเปิดเผยว่าเขาเคยเจอกับผู้เล่นที่รับมือยากที่สุดแม้ว่าเขาจะเคยเจอกับนักเตะพันดุอย่างรอยคีน สตีเวนเจอราร์ดและก็ปราชิกเอฟรามาแล้วก็ตามทีแม้ว่าหลายคนอาจจะคาดหวังให้เขาตั้งชื่อกองกลางระดับตำนานเหล่านี้แต่อินช์กลับเลือกมาเซล ดอนซายี่อดีตดาวเตะเชลซีทั้งคู่นั้นเคยปะทะกันครั้งแรกในเซเรียอาเมื่ออินช์อยู่ในอินเตอร์มิลานและก็เดอซายี่เล่นในกับทางด้านของเอซีมิลานคู่แข่งร่วมเมืองในครั้งนี้ โดยอินช์ได้เล่าถึงการพบกันครั้งหนึ่งบอกว่าเขาเป็นคนที่แข็งแกร่งก่อนเกมมิลานดาร์บี้แมตช์เราต้องถ่ายรูปกันผมกับดอนไซยี่ต้องอ้าปากร้องคำรามเพื่อจะถ่ายป้ายโฆษณาขนาดใหญ่ในมิลานเราต้องไปที่โกดังแห่งนี้แต่เขาปฏิเสธที่จะไปเพราะเขาอยู่ที่ เอ ซี ส่วนผมอยู่ที่อินเตอร์ผมไม่รู้นะว่าเขาไม่ชอบผมหรืออะไรทำนองนั้นหรือเปล่าไหมแต่ว่าสุดท้ายเราก็ไม่ได้ไปในครั้งนี้จากนั้นเราก็ไปเจอกันในสนามเริ่มเกมมันนาทีที่แปดนะฮะแท็กเกิลครั้งแรกผมทำให้เขาหลอมละลายได้ผมดันเขาจนติดดินแล้วก็ตะโกนว่าลุกขึ้นสิลุกขึ้นนะจากนั้นเขาก็หันมามองที่ผมประมาณสิบนาทีต่อมาเขาก็โจมตีผมทันทีผมร้องในใจเลยนะว่าว้าวผมคิดว่าโดนยักษ์โจมตีซะอีกมันเป็นเกมที่เรียกว่ายากที่สุดที่ผมเคยเจอมาเราเองนั้นต้องเผชิญหน้ากับแบบตัวต่อตัวมันยากจริงๆนะเพื่อนที่ต้องเจอกันแบบแบบนี้อ่าแต่ผมเป็นว่างานนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่เรียกว่าต้องปรับแล้วก็เป็นอะไรที่ไม่นึกว่าจะเจอในยุคยุคนี้นะครับ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อารันยังไงสื่อถึงอะไรกันนะเมื่อซานโชเม้น ไอ จี อาร์ แรดฟอร์ดก่อนจะเปิดซิงกับแอสตันวิลล่าในครั้งนี้ เมื่อแฟนๆแมนยูตาลุกวาวเมื่อเห็นเจดอนซานโชคอมเมนต์ใน ไอ จี ส่วนตัวของมาคาแรดฟอร์ดขณะที่เตรียมตัวประเดิมลงสนามกับแอสตันวิลล่างานนี้สื่อถึงอะไรเมื่องานนี้เหตุเกิดเมื่อวันที่เก้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเมื่อมาคัสแรดฟอร์ดกองหน้าตัวยืมจากแมนยูโพสต์รูปลงอาอินสตาแกรมส่วนตัวขณะที่เดินทางไปรายงานตัวที่วิลล่าพาร์คเตรียมจะประเดิมลงสนามกับแอสตันวิลล่าในศึกเอฟเอคัพรอบสี่พบกับท็อตแนมฮอตสเปอร์พร้อมด้วยข้อความที่ให้กำลังใจมากมายในคอมเมนต์เหล่านั้นมีเจดอนซานโชเพื่อนร่วมค่ายปีศาจแดงที่ย้ายยืมตัวอยู่เชลซีตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ปีก่อนทิ้งข้อความอิสรภาพพร้อมกับอิโมจิรูปยกมือไหว้และก็ชูมือชโย ซึ่งตีความหมายถึงการอวยพรให้เล่นแบบอิสระ และอาจหมายถึงเป็นอิสระแล้วที่ได้ย้ายไปพ้นๆถิ่นเก่าในครั้งนี้ก็เป็นได้อย่างไรก็ดีนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ปีกวัยสิบปีรายนี้ ส่งข้อความใน ไอ จี ของดาวยิงคู่ซีที่อายุมากกว่า สาม ปี โดยไม่นานมานี้ตอนที่ดรแรชโพสต์รูปเซ็นสัญญากับวิลล่าอย่างเป็นทางการซันโชก็ออกมาคอมเมนต์บอกว่าเขากลับมาแล้ว he is back และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์เด็ดในช่วงอ่าเย็นครับ ขอบคุณทุกคนตามรับชมผม กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับ ขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ อย่าง